สวัสดีครับ วันนี้พี่ตุ๊กก็มารีวิวตีนไก่แล้วก็ปีกเป็ดเอ้ยปีกไก่นะคะ
อะไรล่ะครับ มันคืออะไรครับ
มันคือเยลลี่ครับ
มันคือเยลลี่กัมมี่
ใช่มาเป็นกัมมี่
อ่าใช่ครับ พี่โต้ไปเจอมาที่ไหนนะ
ใช่ ที่เซเว่นเลยครับ
แล้วโอ้โห มันเหมือนตีนไก่มากๆเลยไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน
ใช่
โชว์ก่อน
นี่นี่ฮะเหมือนไหมครับตีนไก่
นี่โอ้โห เหมือนมากเลย กัมมี่ตีนไก่และ
กัมมี่ปีกไก่
ปีกไก่โอ้โหนะคะ เราไปเจอกันมาที่ในเซเว่น
ใช
พี่โต้ก็เลยพลาดไม่ได้ที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะ
่ ใช่ ใช่ นี่ทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งตีนไก่ทั้งปีกไก่เนี่ย เป็นของ playmore นะคะ
อืมโอเคนะ
โอเค
อย่ารอช้าเราต้องไป
แกะกันเลย
โอเค ไปเลย
ไปเลยนะ พี่ต้องแกะเลยนะคะ อือ
อืมอันนี้อะไร ตีนไก่
ตีนไก่ อือกินไก่
โอ้กัมมี่ตีนไก่
อือ
ช่างทำจริงๆ อ่ะอ่ะแกะมาดูซิแกะมาดูนี่
นี่มีรายละเอียดแบบ
โอ้โหเหมือนตีนไก่เลย
ใช่
โอ้โห
นี่นะคะ เป็นตีนไก่ที่เป็นเยลลี่
อ๋อนี่นะคะ นี่เลย โอ้โห เป็นตีนไก่ขาวใช่
พี่ต้น
ตีนไก่หอมีรายละเอียดด้วยนะโต้เนาะ
ใช่
โอเคไหนดูปีกไก่สิ
นี่แกะแล้วนะ นี่ปีกไก่
ไหนคุณแม่ขอโชว์เองนะครับ นี่โอ้โห นี่คือปีกไก่นะครับ โอเค
สองอันเหมือนมากเลย
นี่เอาโชว์สองอันเลยโชว์สองอันเลย
เราพร้อมจะไปกินกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกินกันเลย จะมากินกันเลยนะครับ นี่พี่ต้นจะกินอะไรก่อนดี
กินอะไรก่อนครับ
เอ่อเอาปีกไก่ก่อน
อ่ะปีกไก่นี่นะครับปีกไก่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่า
นี่ พี่ต้นกินปีกไก่ก่อน สามสองหนึ่งไปกินกันเลย เหนียวอ่ะ
เหนียวครับอืม
อืม อืมอืม มันคล้ายๆเยลลี่ปกติเลย
อือหือนะครับอ่ะ
ต่อไป กินไก่
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ตีนไก่ก่อน
อยู่ไหน
โอ้โห
ยืด ยืดมากยืดมากเลยเนี่ยโอ้โห
ตีนไก่อะ ล้างสะอาดมากเลยอ่ะ ขาวชะ อ่ะ
เนี่ยนี่เลย
ลองชิมสิครับ
ยืดมากเลย
อือหือ เป็นไงครับ
เหมือนเดิม
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ฮะ
โอเค
ใครอยากลองกินแบบพี่โต้ก็ไปหาซื้อได้ที่ 7-11 ทุกสาขาเลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กินต่อเลยนะ